สวัสดีค่ะ ปาหนันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุผลว่าทำไม Successmore ถึงเป็นธุรกิจที่น่าทำที่สุดในเวลานี้ อย่างแรกเลย การเริ่มต้นง่ายๆ ใช้เงินลงทุนน้อย ใครๆ ก็สามารถทำได้ อันต่อมา ผู้บริหารมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ และเข้าใจกลไกการตลาดอย่างแท้จริง อันที่สาม สินค้าและผลิตภัณฑ์มีหลากหลายชนิด และมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่อง อันที่สี่ สินค้ามีกระแสทำตลาดง่าย และมีผู้ใช้เห็นผลลัพธ์ ลูกค้าใช้ดีบอกต่อมีการซื้อซ้ำ อันที่ห้า มีระบบการจ่ายค่าตอบแทนที่ง่าย มีความคุ้มค่า และสามารถทำได้จริง มีผู้ประสบความสำเร็จให้เห็นมากมาย อันที่หก มีระบบพัฒนาคนให้สามารถต่อยอดเป็นนักธุรกิจแบบมืออาชีพได้ และอันสุดท้าย บริษัทมีการเจริญเติบโตมีสาขาทั้งในและต่างประเทศ ถ้าสนใจธุรกิจติดต่อทีมงานได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ